กำลังหาหอพักใหม่ หรือกำลังจะย้ายที่อยู่เดือนมกรากันอยู่ใช่ไหม หยุดดูคลิปนี้ด่วนเลย ก็ตอนเนี้ยมีห้องที่ผ่อนถูกกว่าเช่า แถมทำเลลาดพร้าวใกล้รถไฟฟ้า และเงินดาวน์ก็ไม่ต้องใช้สักบาทเดียว ทำใหม่ให้หมดทั้งห้อง โซนนั่งเล่นโซฟาเบดของตกแต่งครบ โซนครัวมีให้ใหม่ๆเลย พื้นที่อย่างกว้างขนาด สามสิบสอง ตารางเมตร ห้องน้ำจัดมาให้ครบ สุขภัณฑ์ใหม่หมด เครื่องทำน้ำอุ่นมีให้ ใช้กันได้ยาวๆเลยแบบนี้ กั้นห้องแบ่งโซนให้เรียบร้อย มุมทำงานหรือนั่งอ่านหนังสือก็มีให้ ม่านสองชั้น ทั้งบังแดดและกันสายตา สั่งตัดมาเพื่อห้องนี้เลย แล้วดูนี่นะ วางเฟอร์ไว้ขนาดนี้ ก็ยังมีพื้นที่ทางเดินเหลือ มากับเตียงขนาด ห้า ฟุต พร้อมชุดเครื่องนอนนุ่มๆแบบนี้ ตู้เสื้อผ้า built-in ทำให้ครบ แสงส่องถึงห้องไม่อับ เปิดระเบียงรับลมได้ ตอนกลางคืนเปิดไฟหัวเตียงนี่ feel โคตรดี ใครกำลังคิดเช่าอยู่ คิดใหม่ตอนนี้ยังทัน ห้องเนี้ยค่าผ่อนพอกับค่าเช่า ผ่อนสบายแค่ ห้าพัน อย่าจ่ายค่าเช่าทิ้งไปฟรีๆ มาเติมเงินให้ห้องของเรากันดีกว่า เงินดาวน์ก็ไม่ต้องใช้ ที่นี่ซิตี้วิลล่าลาดพร้าว ร้อยสามสิบ ได้ทำเลลาดพร้าว ใกล้ MRT ลาดพร้าว ร้อยหนึ่ง แค่ร้อยกว่าเมตร คือเดินได้ ใครสนใจไม่อยากเช่า อยากมีห้องเป็นของเรารีบทักมาเลย